สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกในงวดที่ผ่านมา ก็ลงให้ไปหนึ่งสูตรผลปรากฏว่าไม่เข้านะครับในงวดนี้ก็เอาใหม่นะครับก็ยังไม่ละความพยายามนะครับคาดว่ามันน่าจะเข้ามั่งละสักงวดนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นี่ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขนะครับอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับสูตรที่เลือกมาบางครั้งมันก็อาจจะออกบางครั้งมันก็อาจจะหลุดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงนะครับ วิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักสิบบนนะครับบวกหลักหน่วยบนสี่ครั้งบวกหลักสิบล่างสามครั้งนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งสิบล่าง สูตรที่สอง หลักแสนบวกหลักพันสามครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างสามครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็คือตัวเด่นที่จะมาในตำแหน่งหน่วยล่างนะครับมีตัวเดียวเหมือนกันนะครับ เมื่อ สองคลิปที่แล้วนะครับ ผมลงสองตัวล่างเก้าชุดตรงให้นะครับแล้วก็ฟันไปชุดเดียว ก็คือสี่เก้านะครับชุดเดียวที่ให้สมาชิกไปซื้อสลากนะครับ ติดเอาไว้นะครับเพราะว่ามันมีเก้าชุดนะอาจจะเลือกยากบางท่านอาจจะทุนน้อยนะครับขอชุดเดียวนะผมก็ฟันไว้ให้เลยนะครับสี่เก้า นะครับ ในเมื่อมีสูตรสองตัวล่าง เก้าชุดตรงลงให้ไปแล้วนะครับสูตรสองตัวล่างสี่ชุดตรงสูตรเก่าก็ลงให้แล้วนะครับมีสี่เก้าเหมือนกันทั้งสองสูตร แล้วคำถามบางท่านอยากจะรู้ก็คือแล้วสูตรสองตัวล่างชุดเดียวมีไหมนะครับ สูตรสองตัวล่างชุดเดียวที่มันได้สี่เก้ามีไหม คำตอบคือมีนะครับมีนะครับแล้วก็ลงให้ในคลิปนี้เลยนะครับเอามาดูย้อนหลังนะครับ ในงวดแรกจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะครับ สูตรคำนวณได้ศูนย์กับเก้าก็ออกศูนย์เก้านะครับ ถูก เป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับคำนวณได้สี่สามก็ออกสี่สาม นะก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับเก้าออกเจ็ดเก้า ก็ถูกนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับแปดออกเจ็ดแปด ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาได้เก้ากับศูนย์ออกเก้าศูนย์ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับเก้าออกเจ็ดเก้านะครับ ก็ถูกตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับชุดเดียวเท่านั้น จนมาถึงงวดล่าสุดคำนวณได้หนึ่งกับเจ็ด แล้วก็ออกหนึ่งเจ็ด อ่าก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับแต่ก็บอกท่านผู้ชมเอาไว้นะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรก เอามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ของสูตรนี้เลยว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักพัน เลขศูนย์บวกหลักสิบบนเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยบนในสี่ สี่ครั้งนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ บวกหลักสิบล่างสามครั้งก็หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง เจ็ด เจ็ด สิบสี่ แล้วบวกหลักร้อยท้าย ครั้งที่สองคือเลขหก สูตรจะบวกหก นะครับบวกหกคงที่นะครับ ตัวสุดท้ายบวกหก คงที่นะครับ ผมเช็คตัวเลขนิดนึงนะศูนย์ หลักสิบหนึ่งหลักหน่วยบนสี่ครั้งหก สี่ ยี่สิบสี่หลักสิบล่างสามครั้งนะครับได้สามหน่วยล่างสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหกแล้วบวกหกคงที่ถูกต้องนะครับ หนึ่งบวกยี่สิบสี่ได้เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับบวกสี่ สามสอง สามสอง สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกหก สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวกหก ห้าสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับในตำแหน่ง หลักสิบล่าง นี่นะครับ มาแล้วตัวหนึ่งนะครับมาดูตัวที่สองนะครับในตำแหน่งหลักหน่วย ใช้หลักแสน เลขเก้าบวกหลักพันสามครั้งนะครับศูนย์บวกกันสามครั้งมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ บวกหลักสิบล่างสามครั้งหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งหก หก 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 สิบสองนะครับและบวกสิบท้าย ครั้งที่สองคือเลขสาม ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกเจ็ดนะครับสูตรแรกจะบวกหกเห็นไหมครับ สูตรแรกบวกหกสูตรที่สองจะบวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่นะครับ เช็คตัวเลขนิดนึงนะครับเก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สี่บวกสี่ได้แปด หกบวกหกได้สิบสอง บวกสามบวกเจ็ดครบนะครับ เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสอง บวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเก้ามาบวกอีกสาม สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ด สี่สิบเก้า ได้เลขเก้านะครับเป็นเลขเด่น ในตำแหน่งหลักหน่วยในสูตรที่สอง นี่นะครับก็คือ คำตอบนะครับ ว่า สองตัวล่างชุดเดียว ที่มันได้ สี่เก้า มีสูตรไหม มีนะครับ นี่เลยสองตัวล่างชุดเดียว สี่เก้า นะครับ แต่จะมาหรือไม่นะครับก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้เช่นกันนะครับ ผมก็ได้แต่ทำตามหน้าที่นะครับหาสูตรดีๆมาแบ่งปันให้ดูนะครับ ซึ่งสี่เก้ามันก็จะแต้มสามนะครับมันก็จะลงตัวนะครับแต้มสาม หรือ ถ้าใครอยากได้เก้าชุดนะครับ นี่ครับมันก็จะมีสี่กับเก้าในสองตัวล่างเก้าชุดตรงนะครับ แต่ถ้าถ้าใครคิดว่าอยากจะเอาน้อยกว่านั้นก็ไปเอา สี่ชุดนะครับที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมเลื่อนดูนิดนึงก็มันอยู่หลายหน้านะครับสองตัวล่างสี่ชุดตรงนะครับ อันนี้คือสูตรเก่าที่เข้าหนึ่งเจ็ดในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะมีสี่เก้าเหมือนกัน ดังนั้นข้อมูลที่มันได้สี่เก้ามันมี อยู่หลายสูตรนะครับ นี่ผม ชอบเลขเดียวนะครับชอบเลขเดียวสี่เก้า นะครับ ขอให้มาแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเหมือนกับผมก็ลองซื้อสลากติดเอาไว้นะครับ ชุดเดียวก็มีเหมือนกันนะครับสูตรชุดเดียว เดี๋ยวบางท่านก็เอ๊ะชุดเดียวมีไหมเนี่ยสี่เก้านะครับมีนะครับ คำนวณได้สี่กับเก้านะครับหลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ วิธีการคำนวณตามนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกันในวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ว่าจะเข้าเป้าไหมนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากเท่านั้นนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังจะมีอีกหลายสูตรนะครับที่ผมจะลงให้นะอันนี้เป็นเพียงแค่ ชุดแรกนะครับ ในสองตัวล่างชุดเดียวนะครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ลงให้ไปค่อนข้างเยอะนะลงไปหลายสูตรทีเดียวนะครับ เอาน่าจะพอแค่นี้แหละวันนี้นะเดี๋ยวไปเตรียมข้อมูลเอาไว้ลงพรุ่งนี้อีกทีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ